สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาผสมเหยื่อกันครับ ผสมเหยื่อ นิลสะดุ้ง by หนทางฟิชชิ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เริ่มตัวแรกเลย เหยื่อมะขวิดสูตรหนึ่ง ใส่ไปเลยทั้งถุง กลิ่นแรง นี่ เหยื่อ ตูดกระดกคุกกี้เค้ก เดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันนะครับ ไก่ก็ขมขม อืม ยังหอมอ่ะนึกว่าคุกกี้ นี่ครับเหยื่อฟินฟ็อกครับ มะขวิดดำสุดสองเยื่อมันเยอะ ลำ นี่ลำปั่นละเอียดครับ อันนี้เราใช้ลำสี่สี่ถุงนะครับถุงละโล ใส่หมด ครับ อันนี้
มะพร้าวใส่ใส่ไม่ต้องเยอะ
<laughs> ใส่แค่พอเอากลิ่น
หนึ่งส่วนสี่อ่ะใส่ไปเลย
อีกหน่อย แถมแถม แล้วก็ คน คนนี้ต้องประณีตหน่อยนะครับ นี่เราก็เค้าเค้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราต่อไปเรามาปั่นกัน ปั่นให้มันละเอียด ไป เริ่ม นี่ก็กำลังปั่นเหยื่ออยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เหยื่อที่ยังไม่ได้ปั่น อันนี้กับเหยื่อที่กำลังปั่นอยู่ และอันนี้เหยื่อที่ปั่นแล้ว นี่เราก็ต้องมีกรองอีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้เราก็ปั่นเสร็จแล้วนะครับ ความละเอียดก็ประมาณนี้ ละเอียดยิบ วันนี้เรามาแบ่งสูตรกันนะครับแบ่งปันกันไป แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากอุดหนุนช่องก็ซื้อเหยื่อเราได้ครับเหยื่อนิลสะดุ้ง by หนทางฟิชชิ่ง สองร้อยหกสิบบาท ขอบคุณครับ